สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นายปอขายที่ดินครับ ในวันนี้ผมมีที่ดินที่น่าสนใจอีกแปลงหนึ่งมาแนะนำ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันได้เลยนะครับ พิกัดของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ซอยเทพกุญชร สามสิบหก ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ขนาดของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย ตารางวา รูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้าง สิบสี่จุดห้า เมตร ลึก ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เมตร ปัจจุบันที่ดินถมไปแล้วทั้งแปลง ที่ดินแปลงนี้หันหน้าไปทางด้านทิศใต้ ติดถนนคอนกรีตสาธารณะกว้าง แปด เมตร มีระบบไฟฟ้าและประปาผ่านหน้าที่ดินแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะแก่การสร้างเป็นที่อยู่อาศัย ส่วนนักธุรกิจก็สามารถสร้างโกดังไว้เก็บสินค้าหรือโรงงานขนาดเล็ก ส่วนนักลงทุนก็สามารถซื้อเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตก็ได้นะครับ ส่วนราคาของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ตารางวาละ สองหมื่นห้าพัน บาท หรือราคารวมทั้งแปลงจะอยู่ที่ สองล้านห้าแสน บาท ค่าโอนและค่าภาษีณกรมที่ดินคนละครึ่ง โฉนดปลอดภาระ พร้อมโอนได้ทันที ส่วนท่านที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด เก้า สี่ ห้า สอง เก้า และ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สี่ ห้า สี่ หก ห้า สอง หรือ ไลน์ ไอ ดี พี โอ อาร์ แปด เจ็ด เก้า และ พี โอ อาร์ เค ยู ดี ยู เอ็น เอ็น หรือที่ Facebook Fanpage นายปอขายที่ดิน ส่วนรายละเอียดต่างๆและพิกัดของที่ดินแปลงนี้ผมจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ท่านที่สนใจก็ลงไปดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ รบกวนกด subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ